ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับแนนอีกแล้วนะคะ แนนก็จะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับกางเกง CW-X นะคะ แนนเชื่อว่าเพื่อนๆ ก็คงจะรู้จักกันมามากพอแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะ แนนจะพามารู้จักกับความแตกต่างของทั้ง 2 รุ่นนะคะ รุ่นแรกคือรุ่น Generator Model นะคะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะชื่อรุ่นว่า New Generator Revolution 2.0 ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแนนก็จะมารีวิวกางเกงวิ่งนะคะ เป็นกางเกงวิ่งของแบรนด์ CW-X นั่นเองค่ะ แนนเชื่อว่าเพื่อนๆนักวิ่งของทุกคนนะคะ ก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ 2 ตัวนี้นะคะที่เอามารีวิวเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีที่แบบสำคัญมากๆนะคะของ CW-X เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ CW-X เลยนะคะ ที่เขาเรียกว่า Conditioning Web นะคะ ช่วย support ขาของเราแบบไม่ให้โดนแรงกระแทกนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เวลาวิ่งนะคะแล้วขาแบบสะบัดหรือว่าลงเข่าแล้วเจ็บนะคะ CW-X กางเกงรุ่นนี้นะคะ ก็จะช่วย support ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของเราค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ รุ่นเขามีทั้ง 2 รุ่นนะคะ แต่ 2 รุ่นนี้นะคะ แตกต่างกันที่รุ่นใหม่นะคะเขาก็จะไม่มีตะเข็บนะคะ ยืดหยุ่นกว่าแล้วลดการเสียดสีของกางเกงด้วยเวลาเราวิ่งแล้วเหงื่อออกนะคะ เพื่อนๆทุกคนคงมีปัญหาเหมือนแนนนะคะ เวลาวิ่งแล้วเหงื่อออกกางเกงรุ่นนี้นะคะ ก็จะลดการเสียดสีมีอีกข้อนึงเลยค่ะที่สำคัญนะคะเขาก็จะแบบไม่ได้รัดขาของเรามากเกินไปนะคะ เพื่อนๆคงมีปัญหาเวลาที่วิ่งนะคะ กลัวแบบ ดำไหมหรือว่ากลัวแสงแดดไหมไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีของ CW-X นะคะเขามี UVA นะคะที่ปกป้องแสงแดดนะคะเขาเรียกกันว่า UPF 50 ค่ะ ก็คือมีสารที่ป้องกันแสงแดดได้ถึง 98% เลย ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะคะค่ะต่อมานะคะ CW-X นะคะก็ยังทำกางเกงนะคะ มาช่วย support ตรงช่วงเข่าของเราด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาคนไหนนะคะที่มีปัญหาเวลาเราวิ่งแล้วเข่าเราแบบกระแทกแรงๆนะคะ กางเกงตัวนี้นะคะก็จะคอย support ของเข่าของเราได้ด้วยค่ะ ความแตกต่างของทั้ง 2 รุ่นนะคะ รุ่นนี้คือชื่อรุ่นว่า Generator Model นะคะ อีกรุ่นหนึ่งชื่อว่า New Generator Revolution 2.0 นะคะ คือรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่เก่ากว่านะคะ แต่ว่าของเขานะคะมีสรรพคุณคล้ายกันมากเลยนะคะ มีความแตกต่างกันที่แค่ขอบยางของกางเกงนะคะ แล้วก็ความยืดหยุ่นค่ะ เพราะว่ารุ่นใหม่กว่านะคะ เขาจะมีขอบยางที่แบบไม่มีตะเข็บนะคะ เวลาใส่ก็จะสวมใส่ง่ายนะคะ แล้วก็ยืดหยุ่นกว่า เรื่องของราคานะคะของรุ่นนี้นะคะ Generator Model นะคะ ราคาคือตามนี้เลยค่ะต่อไปอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เป็นรุ่น New Generator Revolution 2.0 นะคะ ราคาก็คืออยู่ตรงนี้เลยค่ะ เพื่อนๆ คนไหนสนใจนะคะ สามารถไปจับจองกันได้ที่เว็บ shop.thai.run นะคะ เดี๋ยวแนนจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะแนนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วครั้งหน้านะคะแนนจะมารีวิวอะไรนะคะ ต้องรอติดตามค่ะ บ๊ายบาย